CX-30 SP Top กับ CX-30 SP Top Carbon Edition นะครับ จริงๆ แล้วมันจะมีจุดตายอยู่จุดหนึ่งเนาะที่หลายๆ คนไม่ค่อยรู้นะครับ สามารถแยกแยะได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ มาดูมุมนี้ครับง่ายขึ้นไหมเนาะส่วนมากรู้อยู่แล้วแหละทราบอยู่แล้วแหละว่า Carbon Edition จะมีตกแต่งหูกระจกสีดำนะครับล้อสีดำลักษณะนี้ สมมุติล่ะถ้า SP Top คันนี้ล่ะไปทำหูกระจกดำล่ะไปทำล้อดำล่ะจุดไหนน่าดูนะครับ มันจะมีจุดนี้จุดตรงนี้นะครับ จะมีเซ็นเซอร์ในรุ่นปี 2020 ถึงปี 2021 นะครับ จะมีเซ็นเซอร์อยู่ 6 จุดนะคันนี้ปี 2020-21 นะ จะมีเซ็นเซอร์แบบนี้อยู่นะครับ ซึ่งเขาเพิ่งมาปรับลดเซ็นเซอร์เนี่ยตอนปี 2022 ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือจุดที่แยกแยะได้นะครับ จริงๆ แยกตรงนี้ได้เนี่ยจะไปมีส่วนต่อในเรื่องของออปชั่นหนึ่งนะครับที่เป็นเรื่องของพวงมาลัยเลี้ยวตามนะครับ คันปี 20 ปี 21 เนี่ยจะทำได้ที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คันนี้ทำไปได้ถึง 145 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะฉะนั้น situation ที่เป็นมอเตอร์เวย์นะครับ ก็ต้องถามตัวเองว่าใช้ Adaptive Cruise Control บ่อยแค่ไหน ถ้าไม่ได้ใช้ซื้อ 20 21 ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใช้บ่อยอาจจะต้องหันมามองทำปี 23 คุณจะสบายขึ้นพวงมาลัยจะช่วยเลี้ยวตามรถคันหน้าได้นะครับ นี่คือ trick เล็กๆ ในการดู CX-30 SP Top ว่าคันไหน Carbon Edition คันไหน SP Top ครับ